สวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ มาสเตอร์ ติทช์ หนึ่งสี่ห้า ครั้งที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ล่าสุดโพสต์ ขอโทษอั้ม
เป็นวันที่ ยี่สิบหกพฤษภาคม
เฮ้ย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อะไรวะ
เป็นวันที่ เอ่อ เป็นครั้งที่ยี่สิบหก
ล่าสุด
ที่ข้าพเจ้านางสาวกันภัคณสุดแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง
ผู้ชาย
บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ยังจะต่อย
ภะคะวาพุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิ ทะละมาโน ทานิ ปารมิหิ จะทิสติ ยาวชีวัง อะหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคะโต ปูเชมิ รัตนะตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุ อัตตรคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สักขโมคคัง สัคเคกาเมจรุเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเม ตรุวนคหานี เคหะวัตถุหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชะละถะละวิสเม ยักขะคันธัพพนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโร อายะภะทันตา ธัมมัสสวนกโร อายะภะทันตา ธัมมัสสวนกโร อายะภะทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนพุทธสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนพุทธสุสีระทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนตยวหัง สัมมาสโม สริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโย
คบคนเยอะเรื่องเยอะเรื่องมาก
ยายยุตะ คุณโยคะวะสปะวตัง อสุมิตยัมหิปิ
รวย รวยก็ไม่ได้
ตเถวะยถาติทันเท เอกังวินา ตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิ จะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีรยาน
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คน
วิสยัง อติทุทะ ทุทสถัง วิญญูหิ ปัณฑิตะชเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิ เกหิจิ กถัญจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิ สุฏฐุวิธิตัง ปุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนสิสุทธปสาทะฐานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปุมุจจะ นะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิ อัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสานังคมนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสานังคะตัมหะ รตินทิวังคณะเนสุ นมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุป สันนวิจาอาสุปสันนจิตตา ตถานุปาริจาริยาสทา รตาจะปุญเยนะตถะสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิปะมานะภูโต โลกุตราภิสมโย นิยโต สุโพชังตโสปนิส
อ้ำปากเกี่ยว
ยะจะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเย ปริจิตโต สุปสาทการโร บทที่แปด นามการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมาราปกโถ สามังวพุทโธ สุกโตวิมุตโต มารัสสะปาสา วินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมัง ชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังเสียสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายะกันอาวินายะกจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมินตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะ สัทถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะทารสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิ โมหปะทาลัง อุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมินตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปะโปปะคีเรสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมัง วิตังกโรติ สังฆังวรันตังสีสานามามิ พุทธานุพุทธังสามะสีรทิถิงทิถิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมินตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกะคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะ เตนิทะนะโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทสะรัตนตะยสะสาธุกัง นะโมโอมาอาโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตะยสปินะโม การปะภาเวนะวิคชันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิ เตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกาปิรวัตุสมิงมหาวาริมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตถิหิภิกขุสติหิสัพเพเหวะอาราติหิ ทัสหิจโรกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอรโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกาปิรวัตุสมิงมหาวาริมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตถิหิภิกขุสติหิสัพเพเหวะ
<laughs> ไม่ใช่ผู้ชายแน่เลย
อรหันเตหิทัสหิจโรกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ
ผู้ชาย
ภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยามะอุปสังกปิตวา
เออ เออ ผู้ชาย ผู้ชายทำมือทำมือด้วยนะผู้ชาย
ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาเพสยมติอตโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมันทิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสัมมินชยะเอวะมิวะสุทา
มันทำมือ
วาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุรังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสี มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมหะอิมังธรรมะสมยังทักิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโหอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสีตตระภิกขุโสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติอัตโหอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสี เชตวาขีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุนคติอรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสี เยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคามิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงติตามัทนาหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปิภควันตานังเอตาปรมยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนาหันโตสัมมาสัมพุทธา
อุ้ย ด่าคำว่าตอแหลด้วย
เตสัมปิภควันตานังเอตาปรมยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิ
ด่าคำว่าตอแหลด้วย อ้ำ
ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมรสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถะโวจาสิโลกะมนุกัสสามิยถะภูมาตถาสิตาเยสิตาคีรคพรังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโรมหังสัพพิสัมพุโนโอมะโอทาตะมนะสาสุทาวิปัสสนะมานาวิราภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิโรทเวตโตอมริสัทธาสาวกิศาสนิระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตมะอาเตจะอาตปามะกรุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุรุหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัทขุงสาสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัทสงอเปเกนตะมัทขุงทิสาสภาปราหุตัญจสพังอภิญญายาววะคิตวานาจักขุมาตโตอามัตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตสหัสสาวยขาภูมากาปีรวัทวาอิทิมันโตชุติมโตวนาโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสปติวนัง ชาสหาสาเหมวตายขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนาโตยัสสิโน
มีคนบอกว่าอั้มเขาแกพี่หมื่นจริงๆเรียกว่า
มัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสปติวนัง สาตาคิราติสหัสสา ยขานานาตะวนิโน
ติดตามเขาอยู่
อิทิมันโตชุติมโตวนาโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสปติวนังอิเจเตโสรสสหสายขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนาโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสปติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนาโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุงภิกขุนังสปติวนัง กุมพิโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพยนังสตะสหสังยักขานังปิรุปาสติกุมพิโรราชาไคโกโสปะคาสุปริวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุตาปิทัสสะภาโวอิทานามา มหาภาอิติมันโตชุติมันโตนาโตยัสสิโนมทามนาอภิกมุงภิกขุนังสุปริวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภทานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิทัสสะภาโวอิทานามา มหาภารา อิทิมันโตชุติมันโตนาโตยัสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสุปริวนังปชิมันจทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานาธิปติมหาราชามะยัสสิโส พุตตาปิทัสสะภาโวอิทานามา มหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตนาโตยัสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสุปริวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิทัสสะภาโวอินทานามามหาภาระอิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยัสสิโนมทามนาภิกมุงภิกขุนังสปริวนังปุริมัติสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสาทัตตละมนาทังสุวเนกาเบโรทเว
เรืออยู่ ตลาดน้ำ
เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายาเตนทุเปเตนทุวิภูจาวิปุโรสหจันทนุกามเสโทจากิโนคันทุนิคันทุจาปโนโทโอปามัญโยจาเทวสุโตจมาตริเจตสิโนจักคันทโพนโรราชาชโนสัพโพ
ไม่อยากป้อนยาลูก
อาคูปัญจสิโกเจวติมพรุสุริยวชสาเอเตจันเยจาราชโนคันธพาสหราชุภิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสุปริวนังอาถาคูนภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมภารสตนาอาคูปายาคาสหยติภิยามุนาทัตตรถาจาอาคูนาคายสสิโนอิราวโนมหานโคโสปคาสปริวนังเยนะคะราเชสาสาหรติทิพาทิชาปกิวิสุทธิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามะอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมามะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวายตานาคาสุปันนาสนังมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโร วาสวเสเต อิทิมันโตยัสสิโนกรกัจจามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหารโทนมุจิสหสตัญจาภริพุตตานังสเพเวโรจนามคาสนหิตวาภริงเสนังลหุพัทมุภคมุงสามโยธนิพัทันเตภิกขุนังสมริวนัง
ก็พิมพ์ไปดีหมอ หมออ้ำ พิมพ์ในเน็ตไปดิ
อาโปจะเทวาปฐวีจัตเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณเทวาโสโมจะยัสสะสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสติทัสทากายาสัพเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนะวันโตยัสสิโนมัทมนาอภิกมุงภิกขุนังสวิติวนังเวนทุจะเทวาสาริจะอาสมาจะทเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปรกิตานักขตานิปรกิตวาอาคูปัญจวรากาวสุนังวาสวเสโถ สัพโคปาคาปุรินโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนาตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขุนังสวิติวนังอาถาคูสหะคูเทวาชรามาคิ สิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจราคูอาคูวาสวนิสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนาตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยัสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขุนังสวิติวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสตมาคิทาปรุสิกาอาคูอาคูมโนปรุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวา เยจาโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสัทธากายาสพเพนาตะวนิโน อิทิมันโตชิติมันโตนาโตยัสสิโนมัทมนาปิกมุภิกุนังสุปติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสัสหาโอทาตะไคหาปะมุขะอาคูเทวาวิจักขณาสธามัทธาหารคชามิสกาจะยัสสิโนทานายะอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนาตะวนิโนอิทิมันโตชิติมันโต วนวัโตยัสสิโนมัทมนาปิกมุภิกุนังสุปติวนัง เขมิยาตุสิตายามาคทกาจะยัสสิโนสัมปิตการามาเสฏฐาชุตินามาจาอาสวา นิมาระอานิมานะรติโนอาคูอาถาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนาตะวนิโน อิทิมันโตชิติมันโตนะโตยัสสิโนมทามนาปิกมุภิกุนังสปติวนังสัทเทเตเทวานิกายาสพเพนาตะวนิโนนามนวะเยนะอาคันฉุงเยจันเลเยจันเยสัติสาสหะ พวุฒชาติมะคีรังโอคตินะมะนาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมโตจาปุตตะอิทิมโตสหสนังกุโมติโสจะสุภคะสมิติวนังสหสพรหมโรกนามหาพามาพิธิตติอุปปันโนชิติมันโตพิสมาคโยยัสสิโสทัสเสทะอิสระอาโคปเจกะวัสวัติโนเทสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิเทเทเวสปรมะเคมาระเสนาอภิกามิปัสสกนัสสะมัทยังเอถคณทะปนัทะระเคนะพันธมัทโว สมันตาปริวาเรธะมาโวมุจิตาโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจาสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโคตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาติวิชานาถภิกขโว เตจะอาตาปะมะกรุงสตวะพุทธศาสนัง วิตาระเคหิปกามุงเนสังโลมันติอิชโยสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตติ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคระสุตัง อเสวนาจะพารานัง ปัทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัง ปฏิรูปเทส วาโสจะปุเพจะกตะ ปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคารมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมัง มาตาปิตุ อุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังคโห อนากุรา จกัมมันตา เอตัมมังคารุตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคารุตมัง อารตี วิรติปาปา มัชฌปานาจะสัญญโม อปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคารุตมัง คารโวจะนิวาโตจะ สันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคารมุตตมัง ขันตีจะโสวะจัสสตา สมะ นานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากฉา เอตัมมังคารมุตตมัง ตโปจะธัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสนัง นิพพานัสสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคารมุตตมัง พุทธสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยสะนะกัมปติ อโศกัง วิราชังเขมัง เอตัมมังคารมุตตมัง เอตา ทิสานิกตวานะ สัพพทะมะปาราชิตา สัพพทะโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคารมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปริตัง นะโนสมังอธิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปริตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมหิโต นะเตนะธัมเมนะสมถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปริตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเศโธปริวานยีสุจิง สมาธิมานันตริกันยมหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปริตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคะลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหาภารานิ อิทัมปิสังเครัตนังปริตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปะยุตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนมิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปริตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรตจิตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณฉันทานิพันติธีรายถายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปริตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายัง อิตราปชา อตทันตสะโปสสะนิจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโว นะคันทโพ นะมาโรสหภุมมุนา ชิตังอปะชิตังกยิรา ตถารูปสะ ชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทัง เตนะภควตา ชานะตาปัสสตา อรหตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมา อนุสสะเวนะมา ปะรัมมะปะรายะมา อิติกิรายะมา ปิฏกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นยคะเหนะมา อาการะปะริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามา ภัพพะรูปะตายะมา สะมะโนโน ครุยะทาตุเมเห อัตตนาวชาเนยยถะอิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวชะอิเมธัมมาวิญญูคะระหิตา อิเมธัมมาสมัตถอิสมัตถินา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปชาเหยยะถะยะถาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหะเรยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมปะมายุง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปคขมาโนปุญญานิกยิรัฐะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมปะมายัง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจ ตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวนะมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจารินธัมโมสุจินโน สุขามาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติ ยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปนกชาดก อปนกัตถานะเมเก ทุติยังอโหตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตัง กันเหยยะอปันนกัง พาหุงเวสานัง ยันติ ปะพะตานิ วนานิจะ อารา มรุขะเจตยานิ มนุสสาพยะ ตัตชิตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิ สัมมาปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปปาทัง ทุกขสะจะอติ มะตัง อติกมัง อริ อริยัญจะ อัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสะมา ทุกขูปะสะมะคามินัง เอตังโข สรณัง เขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณามะมาคะมะ สัพพทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตัง นานวาคเมยะ นปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัง ปะหินันตัง อัปปตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะ โยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิทามะนุปรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจมาตปัง โกชัญญามะละนางสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเว ภเทกะรโตติ สันโต อจิคเต มุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติ เอ่อ ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรี หนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหาปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธามมหิ ชรังอนัตถิตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธามมหิ พยาธิงอนัตถิตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธรรมมหิ มรณังอนัตถิตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเตหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะปันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกาลยานังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสามิ เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอมิหิ อภินัง ปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยาปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตา จะอัมเหหิ สัมพทังมุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจยังพระตานันจติเชนะรักขังพระธรรมิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโย พนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมาอาตาธรรมทาเนนะภวันตุ ปูชิตา โสถิงกรนเตทะวิหารมันทะเรเทราจามชา นวกาจะภิกขโวสารมิกาธนปติอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปสัปปานะปูตาสุขิตาภวันตุเต ชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฐโวปปาติกา เนยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยัง Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปล Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu, hontu sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, te bhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme, anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่ และบุญ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ